สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ปกติเวรัฐ อัปเดตกำลังตะลังสี ปลาหมึกหุ่นยนต์ ปลากล้วยบานาน่า ตัวเชื่อ ปลาฉลามกล้วย โปเตโต้ <coughs> เจ็บคอ โปเตโต้ <coughs> ทีวีแมน เทีย ชิปปี้ทรอปปี้ ทรอปปะเทปะ โอคาเลโอคา ชั้นสอง มันจะเป็นซีเคร็ตล้วน ฉลามซอมบี้ ลูกสีชมพูย้อมสีมา โปเตโต้ ฉลามกระดูก ชิคกะเลเตลาปี ชิคกะเลเตลา คีย์บอร์ด แมงมุมด้วย ที่มันจะไปเกาะหน้าคุณ มีอยู่แค่นี้แหละ โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นบ้านของผมนะ อัปเดตกำลังตะลังสีนะครับ ขอให้สนุกกับคลิปรีวิววันนี้ครับ ถึงจะเล็กไปนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะ เข้าใจปะ กดด้วยนะ